สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ buddy สักทีนะไม่ได้ทำ buddy มานานนานนะก็ มันไม่มีดราก้อนออกของล่าสุดนะโหล่าสุดดราก้อนออก ก็นู่นเลยนะทำก็ล่าสุดก็ไลเทนะแบบโอ้นานมาก อันนี้ก็เป็นดราก้อนสายใหม่สักทีนะกับบัดดี้ชินนะครับ ก็จะเป็นภาคการ์ตูนและเป็น แน่นอนนะภาคการ์ตูนคุณพ่อก็อัปเดตธงให้เป็นการ์ตูนยูกะนะฮะก็จะเป็นสาย GEVO Base นะครับ ซึ่งอนาคตมันก็จะมี GEVO อื่นๆ ตามมา GEVO ครับ GEVO อะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้เป็น GEVO Base ที่เน้นพลังการโจมตีมากกว่ารอบในการตีนะครับ ก็จะเป็น deck ที่ลองแล้วแบบโอ้โห คือใช้ของเก่าน้อยมากๆ แล้วมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอแบบ โอ้โห ไม่แน่ไม่แปลกใจเลยที่แบบหลายๆร้านที่คุณพ่อตามใน Facebook อยู่ว่าเออของออกก็เลยเอามาจัดแข่งจัดเล่นกันดูโอ้โหดราก้อนรัวๆดราก้อนกันกระจุยกระจายนะฮะมัน เก่งสักทีลืมตาอ้าปากสักทีกับ Dragon World นะครับมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นธงดราก้อนนะ แล้วก็บัดดี้คุณพ่อใช้เป็น อะไรนะ การกันทัวร์ไนท์ดราก้อนนะครับ จากกล่องล่าสุดเลยนะฮะ แน่นอนนะครับว่าบอกว่าใช้การกันทัวร์ไนท์ดราก้อนบัดดี้แล้วก็ต้องใส่ 4 ใบสิ เป็นการกันทัวร์ไนท์ดราก้อน monster size 2นะครับ พลังหมื่น2คี ตูด 3,000 เป็นดากอสใส่ทุก flag นะครับ แล้วก็ cast cost call cost จ่าย2 gauge top deck ยัด soul มี GBOOT Base เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรานะครับ จนจบ turn นี้ จนจบ turn นี้หมายความว่าการ์ดใหม่ที่โดดเข้ามาในสนามจะติดด้วย การ์ดทุกใบที่เป็น การ์ดทุกใบในสนามเราจะบวก1ล้าน จากนั้นถ้าเรามีมังกร เผ่ามังกรเทพใบอื่นในสนาม ใช่ไหม ใช่เผ่ามังกรเทพทุกใบจะได้2คีแล้วก็ได้ pen ด้วย ตัวมันมี double attack แล้วก็มี soulguard เข้า attack phase ปุ๊บ มีมันอยู่ มีมังกรเทพซึ่งทั้ง deck มันเป็นมังกรเทพ อยู่มังกรเทพทั้งหมดมันติดมังกรเทพด้วย ได้1ล้าน2คี penetrate โคตรเก่ง คือไม่ต้องถามอะว่าตีเท่าไหร่ครับ ถามแค่ว่ากี่คีครับ และ pen ไหม pen ทุกใบครับ <laughs> ประมาณนี้นะฮะ กัดยากนะดูแบบ เอาสุดนะครับ คุณพ่อใส่ตัวของ TD ไว้2ใบนะ เป็น มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกากันทัวร์ไนท์ดากอนของ TD 2ใบเพื่อไอ้ร่างเนี้ยถึงแม้เราจะมีตัวหามันนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่ขึ้นทั้งตัวหาทั้งมอนนะครับ ก็ติดไว้2ใบหรือบางคนติดไว้ใบหนึ่งก็ได้ deck นี้ไม่รวม flag กับบัดดี้กันเพราะติดไว้52ใบนะ ก็เนี่ย อาจจะสามารถไม่ใส่เลยก็ได้ หรือใส่ใบเดียวก็ได้ ก็จะติดอยู่ที่50ใบอยู่ดี เป็นไซส์2พลัง 7,000 2คีตูด 3,000 นะครับ เป็นดากอสเสทุก flag เหมือนกัน cut cost call cost จ่าย1 gauge top deck ยัด soul มี G Boost Base เหมือนกันเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเรา การ์ดทุกใบจะบวก 10,000 ถ้ามีเผ่ามังกรเทพอยู่ในสนามเผ่ามังกรเทพทั้งหมดจะบวก1คิแต่ว่าไม่มี pen ก็ แน่นอน ยังไงไอเนี่ยอ่ะไอนี่เดี๋ยวงงไอเนี่ย มันก็เก่งกว่าอยู่ดี ถึงแม้ข้อคอสจะเยอะก็ตาม แต่มันบวกล้านทั้งสนามฮัลโหลบวกล้าน2คี pen ฮัลโหลอันนี้บวกหมื่น1คีแต่ทำให้แบบบวกหมื่นของมันเนี่ย มันก็ดีตรงที่ทำให้ทั้งสนามทุกใบที่เป็นพวก ลูกน้องมันอะskill ติดเพราะว่าลูกน้องมันขอแค่พลังเกินหมื่นไอเนี่ยมันทั้งยังไงมีสักตัวยิงอยู่ skill ลูกน้องมันติดหมดอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะไม่ดุตรงที่มันไม่มี pen นั่นแหละ อ่ะ อันนี้เป็นใบใหม่นะครับกาด็อกใบใหม่นะฮะ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาด็อกเป็นไซส์1พลัง 2,000 2 คี 1,000 ซึ่งไอพลัง2คีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ามันเล่นกับ G Boost Base พลังเท่าไหร่ครับอ๋อ1,2,000ครับโอ้4คี pen ฮะ <laughs> ทุเรศ เล่นเล่นเล่นแล้วเล่นเล่นเล่นแล้วด่าเด็กตัวเองไปแบบอะไร เก่งอะไรเก่งเกินไปป่ะฮัลโหลเกินเกินทุกอย่างเกินไปหมดแล้ว skill แรกนะครับ เมื่อลงสนาม เมื่อเข้าสู่สนาม ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ ถ้าทิ้งหาการ์ด ได้ top deck เข้า gauge แล้วก็หาการ์ดที่ติด G Boost Base จากกองขึ้นมือแล้วก็สับกองก็คือทิ้งมือหนึ่งได้หนึ่ง gauge ได้หนึ่ง gauge ด้วยนะ แล้วก็หา G Boost Base จะไปหากาก้าร่างไหนก็ได้ กาก้า กาก้ากาก้า TD หรือจะเป็นกาก้าไอ กาก้า BT ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย อีก skill หนึ่งเมื่อหากเรามีดากอตอยู่ การโจมตีของไอตัวเนี้ยที่ไม่ใช่ link attack จะยกเลิกไม่ได้นะครับ ก็การันตี2คี penetrate แน่นๆ 1 ตัวนะฮะ ใส่มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาแคทไว้คู่เดียวนะ ก็โอกาสได้ใช้มันก็มีแหละ แต่ว่ามันน้อยหน่อย เป็นไซส์1พลัง10,000เอ้ยพลัง1,000ตูด1,000 1คีนะครับ เมื่อเข้าสู่สนามถ้าในสนามมี G Boost อยู่ได้จั่วหนึ่งแล้วเมื่อมันโจมตีถ้าพลังมันเกินหมื่น จะได้หนึ่งเลือด แล้วก็ยิงคู่แข่งหนึ่งเลือด ตัวมันมีdouble attack ก็ ถ้าเล่นกับกาก้าเหมือนเดิม1,1,000 1,1,000ครับสามคี pen ตียิงหนึ่งเลือด เราได้หนึ่งเลือดด้วย double attack เก่งเก่งมาก ไอ้นี่ก็เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเพราะว่าอะไร มันเก่งอ่ะที่มันเก่งคือเพราะว่ามันเป็น G Boost Base BT มันทำให้มันเก่งนะครับ ก็จะเป็น กาสควอโลเป็นไซส์0 2,000 1คี1,000นะครับ skill เมื่อจบการต่อสู้ของ unit นี้ หากพลังมันเกินหมื่น สามารถยกมันขึ้นมือ ถ้ายกขึ้นมือตีได้1 gauge 1เลือด1จั่วนะครับ โคตรดี คือมันตี3คีเพนน่ะ ก็อย่างที่บอกว่า combo ทั้งหมดอะคุณพ่อจะพูดถึงแค่กับ BT เท่านั้น ตัว TD คุณพ่อจะพูดจะละไว้ในฐานที่เข้าใจคือเป็นตัวฉุกเฉินจริง ๆ ก็ถ้าบนมือมี BT กับ TD คุณก็ต้องลงตัว BT อยู่แล้วป่ะ เพราะฉะนั้น combo ทั้งหมดคุณพ่อจะอิงกับตัว BT เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยมันจะตี3คีเพนตีเสร็จแล้วยกขึ้นมือได้1 gauge 1เลือด1จั่วทำให้อาวุธตีต่อได้ก็จะเป็นกาโอ formation หรือว่ายูกะ formation นั่นแหละ ติดตัวหน้ากล่องฟอยล์หน้ากล่องไว้คู่เดียวนะครับ ก็จริงๆคุณพ่อติดไว้เป็นอะไรนะ เป็น sideboard ไว้อยู่ใบหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าไม่อยากติดก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็โอกาสใช้มันก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าไอ้พวกตัวเล็กมันเก่งกว่าไง เป็นไซส์3พลัง7,000 2คี3,000นะครับ เป็น กาดากอนไฮลูดที่4จ่าย2ทับจ่าย2 gauge ทับ deck ยัสโซ skill เมื่อขนาดเรามีดากอตอยู่ไซส์มันจะลง2ไซส์กลายเป็นไซส์1อีก skill หนึ่งยกเลิกความสามารถของการ์ดที่มันโจมตีนะครับ แล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยยกเลิกไม่ได้ ตัวมันมี quadruple attack แล้วก็มี soulguard ก็มันจะตี4คีฝั่งตรงข้ามมีอะไร พวกมันจะเอามาเล่นกับพวกที่ ยืนกลางแล้วมี skill ห้ามทำลายหรือ ไม่ได้ห้ามทำลายสิ ห้ามใบเทคก็ไม่ห้ามใบเทคไม่ได้สิ แต่ว่ามี soulguard ยืนกลางแล้วมี soulguard หรือยืนกลางแล้ว ไม่รับความสามารถไม่รับเจ็บเลือดอะไรพวกเนี้ยไอ้นี่ก็จะมาตีพวกตัวนี้ก็มาตีตัว soulguard นั่นแหละ ถึงแม้จะ soulguard ไม่ได้ก็ตี4คีอยู่เอ้ยตี4ครั้ง2คี4ครั้งอยู่ดี penetrate เพราะฉะนั้นก็ เก่งอยู่ดีนะฮะ ยังไงก็ได้ใช้อยู่ดี ต่อให้ไม่เจอตัวกัดหนาก็ตี4ครั้ง4คีอ่ะ ตัวฟาร์มชั้นเยี่ยมนะครับ กาแคทเหมือนเดิม เป็นไซส์1 5,000 1คี1,000 skill เมื่อการนี้ก็สู่สนาม ถ้าเรามีการ์ดติดเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ในสนามได้1 gauge 1จั่ว ไม่ stack ไม่ติด once per turn สามารถ stack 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 แล้วก็ stack ได้นะฮะ ฟาร์มรัวๆ มอนก็จะใส่อยู่แค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น item ใส่อยู่ใบเดียวเลย มันคือกากิจที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะ เป็นแสงแฝดมังกรเทพ กาทวินเซเบอร์ item พลัง 3,001 คี equip cost จ่าย1 gauge 1เลือด skill แรก หากเรามีดากอตบนสนาม การ์ดนี้และ monster มังกรเทพทั้งหมดจะไม่ถูกยิง แล้วก็จะไม่ถูก ใบเทคด้วย ความสามารถไม่ถูกยกเลิก อีก skill หนึ่งเคาน์เตอร์นะฮะ skill เก่งของมัน ถ้าในสนามมี GBOOT Blade อยู่ call monster มังกรเทพไซส์1หรือต่ำกว่าจากมือไม่เกิน1ใบ ด้วยลงสนามโดยจ่าย call cost ใช้ turn ละครั้งคือโคตรเก่งอะ่ะ โคตรเก่งเป็นเคาน์เตอร์ด้วยนะ เก่งมาก อันนี้คือปัญหา ใหญ่หลวงของคนที่จะเล่น GBOOT Blade นะครับ ก็จะเป็น กาคามอนนะฮะ ใส่ไว้3ใบ หายากมาก คือมันมาใน SCP-01 เท่านั้น ก็คือไอชุดซองสุ่มที่คุณพ่อเปิดได้เยอะที่มันมี บัดดี้ไออ่ะ ก็ มาจากในนั้นอย่างเดียว แล้วมันไม่มีตัวแทนด้วยไง มันหาใบอื่นมาแทนยากอ่ะ ใบอื่นก็อาจจะต้องเป็นหาฟาร์ม คือไปหาเวทฟาร์มใส่เวทฟาร์มอื่นหรือใส่โล่แทนไปเลย เพราะว่า มันไม่มีตัวไหนมาแทนตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น skill นะเคาน์เตอร์ เอา top deck เข้า gauge จากนั้น call การ์ดเผ่ามังกรเทพไซส์1หรือต่ำกว่าจาก drop zone ลงสนามโดยจ่าย call cost คือไซส์1หรือต่ำกว่าใน deck เนี้ยมันไม่มีการจ่าย call cost อยู่แล้ว มันได้1 gauge ฟรีอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญคือมันเพิ่ม wave และอย่างที่บอกว่า GBOOT Blade มันแจกจนจบ turn หมายความว่าใช้กาคามอนเรียกเข้ามาใหม่ ไอตัวนั้นอ่ะมันก็จะติด1ล้าน2คีเพนอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณจะไปเรียกกา cat กา dog กา bird กาอะไรก็ตามที่ใส่ในสนามที่ใส่เป็นไซส์1หรือไซส์0กานกกาอะไรก็ตามได้หมด มันสามารถโดดจากหลุมมาตีโดดจากหลุมมาตีโดดจากหลุมมาตีโดดจากหลุมมาฟาร์มโดดจากหลุมมาตีได้อีกอะคือ ต่อให้โดดกา cat กา cat กา cat เก่าอะ มันก็จะได้1 gauge 1จั่ว ตี3คี1,1,5,000 3คีเพนอยู่ดี คือ อะไรก็ได้อะ3คี2คีอยู่ดีอะ ก็เลยเป็นใบที่ สำคัญมากๆแล้วตอนนี้คุณพ่อเห็น resale แล้วค่อนข้างเราโหไปไกลมากๆแล้วอ่ะก็ ตอนนั้นคุณพ่อ น่า ยังไงดีล่ะ ตอนนั้นดีที่เก็บไว้ไงแล้วแบบ คนที่ไม่ได้เก็บตอนนั้นไว้คือต้องไปโดนราคาแพงเลยนะก็แบบน่าเสียดายอยู่นะครับ อาจจะต้องรอไม่รู้อาจจะต้องรอไมทงไมเทิร์นหรือเปล่า หรือรีมาทางใดทางหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ถ้าไม่ได้จริงๆคุณพ่อก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อ resale นะมันแพงมากๆอ่ะ อาจจะต้องไปใส่โล่ไปใส่การ์ดอื่นแทนนะครับ หรือไปถอดกาก้าทีดีออกแล้วเอา แล้วก็ หาโล่มาสักใบหนึ่งแล้วก็ เอ้ย เอ้ยถอดไม่ก็ถอดไปนี้เอาไป2ใบแล้วก็หาโล่มาสักใบหนึ่งก็ได้ใส่ทีดีไปมันก็จะมี deck 50ใบพอดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะมันหาอะไรแทนไม่ได้จริงๆ อาจจะแทนได้ด้วยใบนี้ก็ได้นะนี่ คุณพ่อติดไว้3ใบนะครับ จริงๆใส่3ก็ได้ใส่4ก็ได้นะ เป็นการ์ดฟาร์มอีกใบหนึ่ง G Boost Over ไล่ได้เมื่อทางสนามเรามี G Evo อยู่เอ้ย G Boost อยู่ ดู top deck 3ใบ เอาไม่เกิน2ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge ใช้ได้ turn ละครั้งก็เนี่ย ถ้าไม่มีไอเนี่ย ก็ใส่นี่4เต็มเลย แล้วก็ใบนี้คุณพ่อคิดว่าเก่งเหมือนกัน คุณพ่อติดไว้อยู่3ใบ เป็นกาไนท์สแลชนะครับไล่ได้เมื่อบนสนามเรามี GBOOT จ่าย1 gauge ทำลายการ์ดของคู่แข่งทั้งหมด ต่อจำนวนการ์ดถูกทำลายได้จั่วหนึ่ง แล้วก็ยิงใส่เลือดแล้วก็ยิงคู่แข่งหนึ่งหน่วยด้วย ถ้าสมมติคู่แข่งมัน คือ อย่างที่บอกนะว่าดราก้อนน่ะ มันไม่มีเวทยิงที่มันยิงการ์ดได้ดีๆ ไอเนี่ยคือเวทยิงการ์ดพวกเวทเซต มอนเซต หรืออะไรก็ตามมันยิงแล้วมันได้จั่วแล้วมันได้ยิงตามเพราะฉะนั้นไอเนี่ยก็ใส่สี่ได้ เป็นอีกตัวนึงใส่สี่อาจจะใส่สามสามแล้วใส่ไอ้นี่สี่ก็ได้ ไอเนี่ย ไอนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันเป็นตัวเพิ่ม wave นะครับ ก็จะเป็นกาอีเบิร์ด ไล่ได้เมื่อบนสนามเรามี GBOOT Blade เอ้ยเมื่อเราใช้ GBOOT Blade ไปแล้วก็คือ มันก็คือบังคับว่าใช้ใน turn เราใน Battle Phase ใน turn เรา cast cost จ่าย2เลือด เคาน์เตอร์นะครับ ได้2จั่ว เอ้ยไม่ใช่สิได้2 gauge 2จั่ว ต้องเอา2 gauge ก่อนนะ แล้วก็2จั่ว จากนั้น call การ์ดเผ่ามังกรเทพ1ใบจากบนมือโดยจ่าย call cost สามารถใช้ได้ turn ละครั้ง สามารถก็ไอเนี่ยใช้ GBOOT Blade ไปแล้ว แล้วคุณก็ไป call เป็น กาก้ามาตีอีกทีหนึ่งก็ได้ อันนั้นใส่ไว้3ใบก็ได้ ไปเอากา common ออกใบหนึ่งสองใบออก แล้วก็หนึ่งใบที่เหลือที่ก็มาใส่ตัวนี้อีกใบหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ชอบนะ ใบนี้เพราะถือไว้ใบเดียวนะคุณว่ามันใช้ท้ายเกมเกินไปใช้ยาก เป็นกากันทัวเก็ต ไล่ได้เมื่อ ไล่ได้ใน turn เราแล้วเรามีเลือด2หรือมากกว่า cast cost เลือดเราจะกลายเป็น1เคาน์เตอร์นะครับนำดากอตจาก drop ไม่เกิน2ใบขึ้นมือ จากนั้น call ดากอตจากบนมือ1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost ได้ไล่ได้ turn ละครั้งก็เนี่ยมันจริง ๆ ตัวเนี้ยมันเอาไปใส่ใน deck GEVO ก็ได้ เพราะว่ามันหาดากอต2ใบ มันทำให้มัน ก็เอาดากอตก็เอาชินกากันทัวกับ อะไรก็ได้ตัวตี อาจจะเป็นสตาร์ล่างสตาร์ล่างสแลชอะไรก็ได้กันนี้ก็มาแตกได้2 deck ก็ใส่ deck นี้เผื่อไว้เผื่อกันตายนะฮะเผื่อจะตายแล้วอะเลือด2แล้วก็ มือแตกอะไรพวกนี้ไม่มีโล่ไม่มีของเล่นมีแต่โล่อะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นดากอตชายนะครับ ก็ยังหลอกหลอนมาอยู่ในนี้เหมือนเดิมเป็นเวทหาของที่ดีนะ จ่ายหนึ่งเลือด เลือดได้หนึ่งอย่างนะครับใช้ได้ turn ละครั้ง เอา item หนึ่งใบจากกองขึ้นมือหรือว่าเอา monster เผ่ามังกรเทพไม่เกิน2ใบ ชื่อต่างกันจาก drop ขึ้นมือก็หาของหาอาวุธ โล่ของดีนะ ของโคตรดีแบบโคตรดีอ่ะดราก้อนชิลโล่แห่งเทพยุทธกายนะครับ เป็นเคาน์เตอร์เลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ ถ้าบนสนามเรามี GBOOT Blade อยู่ stand เผ่ามังกรเทพของเราหนึ่งใบ อีก skill หนึ่งเมื่อเป็นโล่ถ้าคู่แข่งจะตีมา ไม่ใช่สิบอกว่าความเสียหายที่จะได้รับใน turn นี้จะกลายเป็นศูนย์ ก็เป็นโล่นั่นแหละเนี่ยโล่ตีมาก็คือความเสียหายตี5คีก็กลายเป็น0คีความเสียหายเป็น0ให้เขียนให้มันงงนะก็โล่นั่นแหละ คุณพ่อใส่โล่ม่วงไว้2ใบนะครับคุณพ่อคิดว่ามันโล่ม่วงก็ยังโอเคอยู่ดีอยู่นะฮะ ไล่ได้เมื่อแข่งโจมตีใน turn แล้วก็เราไม่มี monster ช่องกลางแล้วก็มีเผ่ามังกรเทพในสนามอย่างที่บอกว่า deck นี้ มันไม่เหมือนกับ GEO ที่ GEO มันจะมีการยืนกลางและจากล่างโล่ล่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมทำให้ไปใส่ไอ้พวก อะไรนะ parry อ่ะกา parry หรือโล่ที่มันบอกว่าช่องกลาง ไม่ต้องมีมอนช่องกลางได้อ่ะ ตอนนี้มันจะกลายเป็น formation เดิมคือซ้ายขวาแล้วก็ item กลายเป็นว่าอันเนี้ยก็เลยใส่ไปพวกโล่เก่งๆที่ขอกลางโล่งได้แล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็นโล่เก่งๆที่ขอกลางโล่งได้นะครับก็ใส่ไป2ใบเป็น โล่มังกรม่วงชินนะ ไล่ได้ผู้แข่งโจมตีมาช่องกลางเราว่างและมีมังกรเทพในสนาม เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนะครับจะได้1 gauge 1เลือดถ้ามีดากอตในสนามจะได้1จั่วด้วยก็1 gauge 1เลือด1จั่วง่ายๆถ้ามันใส่2เพราะว่าเรามีของดีกว่านั้นมาแล้วนะครับเป็น บัดดี้บล็อกนะฮะบัดดี้บล็อก cast cost จ่าย1 gauge counter เลือกได้1อย่างนะครับอันแรกธรรมดาความเสียหายลดลง3หน่วยไม่มีปัญหาที่เก่งของมันคือ เมื่อคู่แข่งโจมอีก skill หนึ่งนะเมื่อคู่แข่งโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นี้จนจบ turn ชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายอีกก็คือตี4ครั้ง ครั้งที่4ปุ๊บคุณไล่ ได้1 gauge ครับ จำนวนตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นี้ จะไม่รับความเสียหายก็คือตีมา10คีก็ไม่เจ็บ ลุกขึ้นมาครั้งที่5ตีมา20คีก็ไม่เจ็บตี infinity คีก็ไม่เจ็บนะครับ พูดไม่พอ inner มาเยอะ inner มาเยอะตบปากตัวเองซะหนึ่งที นั่นแหละ inner พูดดูเลยแล้วองค์ลง inner ลงมาก็ ระยะทีนะครับเหมือนเดิมติดไว้คู่หนึ่งนะก็ เป็นจะเอาจริงๆ deck นี้จะรอยัลทีหรือจะเป็นไอเนี้ยหรือจะตัด phase deck นี้ก็ไม่ชอบอยู่ดีนะฮะก็ deck นี้เป็น deck ที่กลัวรอยัลทีและกลัวพวกตัด phase ตัดเวทตัดพวกเนี้ยตัดเวทไม่เท่าไหร่ตัด phase ครั้งที่ wave 4เกินไปไม่เจ็บเลือดพวกเนี้ยสองอันนี้คือจุดอ่อนของ deck นะครับแต่ก็ต้องใส่ใน deck มันด้วยเพราะว่ามันก็ต้องไปขัดเขาด้วยเหมือนกันนะถ้ามันไม่ใส่มันก็ขัดเขาไม่ได้อยู่ดีนะ เลี้ยวทีจ่าย1 gauge counter เลือกได้1อย่างจาก3อย่างนะครับความเสียหายลดลง2ถอด soul monster 1ใบหรือ skill ใช้จริงๆก็คือ จนจบ turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ call monster ได้มากกว่า3ก็ Call monster ตัวที่ 3 ครับจ่าย1 gauge ไล่เลยว่าทีเลย ไม่สามารถ call เพิ่มได้แล้วก็ขัด GEVO ได้ขัด deck นี้เองก็ได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่า deck เนี้ย จริง ๆ มันก็ไม่ได้เจ็บมาก เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ว่าจะฟาร์ม คุณก็แค่ลงซ้ายขวากลางเป็นนกนกไซส์ศูนย์ ก็แค่นี้นกยกตีอยู่แค่3ตีอยู่แค่3ตัวเนี้ยฝั่งตรงข้ามก็แทบมือแหกแล้วมั้งถ้าซ้ายตีได้4ทีไอตัวไซส์3ลดไซส์อ่ะ4 5 6 7 8 8รอบ รอบละ4 cri penetrate ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ อ่ะ อันนี้ยังติดไว้อยู่นะของดีนะครับ แต่ว่าติดไว้ใบเดียวนะ ก็จะเป็น กึ่งกึ่งเป็นไม้ตายอ่ะติดไว้คิดไว้ซะเป็นว่าเป็น Impact อ่ะ ไล่ได้ไหมนะอ่ะไล่ได้ใน Final Phase นะครับของเรา ใช้ได้เมื่อบนสนามเรามีดากอตอยู่เป็นการตื่นของเทพยุทธเป็นใบเก่านะ อยู่ในไหนนะ CBT 01นู่น จ่าย2 gauge ลุกมังกรเทพทุกใบในสนามนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีใน Final Phase ได้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น Impact แล้วก็แน่นอนนะของดีนะฮะ ของโคตรดีอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นชินเกกันทัวครัชเชอร์นะครับ เป็น Impact ไล่ได้ใส่ไว้2ใบนะ ไล่ได้ เมื่อคู่แข่งมีเลือด 5 หรือต่ำกว่า เราและคู่แข่งไม่มี monster ช่องกลาง และใน turn นี้เราใช้ GBOOT ไปแล้ว จ่าย1 gauge ยิง 5 เลือด ความเสียหายลดลงไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ1 gauge ยิง 5 เลือดมาแล้ว แต่ ขอแค่เราโล่งกลางเราโล่งกับกลางเขาโล่งซึ่งคุณพ่อติดไอ้นี่ไว้อยู่ จริงๆต้องบอกว่า ติดไอ้เนี่ย แต่ว่าลืมเอามานะกากันทัวร์เก่าเผื่อเอามาเป็น sideboard เพื่อที่จะ เป็น sideboard เพื่อที่มาเจอกับ ไอเนี่ย ลอส มิติลอส เพราะว่าถ้าเขายืนไอ ซืออิเดทอยเยอร์ได้แล้วก็จบเหมือนกันนะแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีใบนั้นมันก็เราก็เหนื่อยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะ wave เยอะขนาดไหนก็ตามนะ combo ของ deck นี้เป็น deck ที่โคตรง่ายนะฮะ buddy call แล้วก็ฟาร์ม สิ่งสำคัญของ deck นี้คืออะไรฟาร์มกาแคทลง1 gauge 1จัว ติดดาบ เล่นอยู่แค่นี้ง่าย ติดดาบ กาแคทจะฟาร์มต่อไหมฟาร์มต่อก็ฟาร์ม ถ้าไม่ฟาร์มแล้วก็ อาจจะลงเป็นกาแคทนี้แทน หรือจะลงเป็นกาด็อกหรือ ยืนเป็นกาแคทนี้ก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าเอาอะไรก็ได้มาลงทับ อาจจะเป็นกาด็อกหรือกาแคทใหม่ก็ได้สมมติเป็นกาแคทใหม่ กาแคทนี้ลง drop ลงนก เนี่ย formation ง่ายๆสุดของมันก็คือเล่นอยู่แค่เนี้ย แค่นี้คือฝั่งตรงข้ามก็ร้องไห้แล้ว เปลี่ยนท่า Attack Phase ครับ GBOOT Blade ทำงานครับ1ล้าน1ล้าน1ล้าน2คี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 1ล้าน1ล้าน1ล้านแล้วก็ penetrate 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 ติดมังกรเทพทุกใบนะฮะ นกตีก่อนเลย3คี ไม่ต้องถามว่าพลังเท่าไหร่ล้านยังไงก็คิด3คี pen ตีเสร็จยกขึ้นมือได้1 gauge 1เลือด1จั่ว ตี ยิงฝั่งตรงข้าม1เลือดเราได้เลือด1 3คี pen ลุก double attack คราวนี้แล้วแต่คุณเลยกดไอ้นี่อีกทีนึงก็ได้ ถ้าไม่มีอะไรเลยมือแบบอับจนหนทางจริงๆ เคาน์เตอร์ครับ มี GBOOT Blade อยู่ในสนาม ลงไซส์1หรือต่ำกว่า หรือถ้ามีกาด็อกคุณก็ถ้าจะการันตีปิดเขาได้เลย ลงทับกาแคทก็ได้4คี pen ไม่เอาเคาน์เตอร์ลุก ลุกไหมไม่ลุก แล้วก็ แล้วแต่คุณและว่าจะเล่นอะไรต่อ อาจจะนี่ตีก็ได้4คี pen ลุก4คี pen 2 3คี pen มี double ไหม double 3คี pen ที่บอกว่าทำไมถึงอยากให้มี กา common แล้วมันแพงมากๆ กา common ครับจ่ายได้หนึ่ง gauge เมื่อกี้เราลงทับกาด็อกเราลงอะไรทับไปเอ่ย กาแคทครับ เอาจาก drop zone มา มี GBOOT อยู่ได้จั่วหนึ่ง3คี pen ลุกยิงหนึ่งเลือด3คี pen ตียิงหนึ่งเลือด กี่ wave 1 2 3อันนี้ลงมาอีกทีหนึ่ง4 5 6 7 8 9 10 10 wave แทบจะไม่ได้ใช้ gauge ใช้ gauge ของไอ้นี่กับไอ้นี่2 gauge แล้วก็ได้ gauge มาจากคา common ได้ gauge มาจากกาแคทใบหนึ่งได้ gauge มาจาก นกอีกใบหนึ่งแล้วก็ถ้าเขาฝั่งตรงข้ามแล้วถ้ามันอยู่บนมืออีกจากนกหรือจากอะไรพวกนี้มาก็บรูมซึ่งนอกจากเขาจะมีตัด phase ตัดเวทตัดอะไรก็ตามแล้ว ยังไงก็บรูมนะฮะ ถ้ามีไอ้นี่ขึ้นมือก็บรูมอยู่ดีนะฮะ หรือไอ้นี่ไม่ขึ้นมือมันตีแค่นี้ก็บรูมแล้วนะฮะ ก็ แค่นี้คือไอ้ข้างเนี้ยมันอยู่ที่คุณเลยว่ามือคุณมีอะไร ขอแค่ข้างนี้กับอาวุธ มีแค่อันนี้กับอาวุธก็พอแล้ว ไอเนี้ยมันสามารถเป็นใครก็ได้เลยทั้งหมดที่ใส่มาเนี่ย ยกเว้นกากะ ดีหมดได้หมด เจ๋งครับพี่ดีครับนายนะครับ พวกนี้ใส่ได้หมด แล้วก็ 4 ใน 3 มันเป็นเกรดไซส์1หรือต่ำกว่าด้วย แล้วไอ้พวกนี้ใส่ 4 ใส่ 4 ใส่ 3 ใส่ 4 ใส่ 4 ใส่ 2 ใส่ 3เปอร์เซ็นต์ออกมันเยอะ เปอร์เซ็นต์ลงหลุมมันเยอะ และเปอร์เซ็นต์ไอเนี่ย stack ทับตัวมันเองมันก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เล่นอยู่แค่นี้ โอเคนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะ คลิปยาวมาก ประมาณนี้นะฮะ เป็นคลิป กาก้าที่เล่นแล้วโอ้โห เล่นไปแล้วด่า deck ตัวเองไปอ่ะ เกินมันเกินไป คือบูชิอะไรขนาดนี้นะแบบ โอ้โห เหมือนกับคนเอาติ่งดราก้อนมาออกเทคอะ <laughs> แต่นะฮะ แต่ อนาคต deck อื่นมันก็จะเก่งตามมานะฮะ อันนี้ก็ดราก้อน มันดีตอนที่มันเล่นง่ายไงแต่ว่า mechanic ใหม่ของตัวอื่นมันก็จะเก่งเก่งตามมาเรื่อยๆอยู่ดีนะ ไม่ได้แบบหนีค่ะถึงขนาดว่ามีดราก้อนอยู่ deck เดียวเล่นได้ทุกสู้ได้ตลอดกาลจนจบภาคอยู่ดีนะ ก็มี deck อื่น deck ฟาโลของอเล็กก็น่าสนใจ deck กล่องหน้าก็จะมีดาร์กเน็ตใหม่มาอีก 66 666 คิ อากิโตะตอนนี้ก็ดีแอตโทโลเกียตอนนี้ก็แกร่งนะครับ หรือว่าจะเป็นต้นกำเนิดก็ดีอยู่ดีเหมือนกัน ก็ไปลองเล่นดูได้ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน จะครึ่งชั่วโมงแล้ว สวัสดีครับ